ว่าเพิ่นเป็นลาวเหนือ คันลาวเหนือต้องเป็นการขับ อันขับก็คือลำบ้านเฮาน่ะเนาะเป็นขับพุ่มขับหยังหลวงพระบางอันนั้นนี่ไปครับบ่ซั่นก็ร้องเพลงกอวิเศษสมัยตะกี้ดังครับ
ครับ ค่ะ
อัน15ปีที่ไต้เฮาไหมครับ อัน แต่ว่าคันลาวสิออกมาเฮาต้องใส่เสียงสวดๆก่อนเด้กำลังใจสะเพิ่นบ่ลุกครับเขาเชิญอันพี่น้องอัน
โอ้
ฝั่งลาวก่อนเดี๋ยวอ้ายๆเราจะออกมาเด้ออันท้าวพรสุขทองประจัน น้องชายแหละครับมาอยู่นำมาซอยงานเอาสวดๆให้แน่ ทักทายพี่น้อง
เอาบอกว่าทอดหมวกนี่
ฮะ
ทอดหมวก
ทอดได้บ่
เอาซะ
เอา
บ่ยังเขินอยู่
บ่เขินบ่ต้องเขินนี่อ้ายอยู่นำบ่ต้องเขินแม่ก็อยู่
บ่เขินบ่เขินบ่อาย
บ่เขินบ่ได้พี่น้องเฮา
ได้ยังบ่
มีแต่พี่น้องบ่เขิน
เอาแม่ถือให้เลยหมวก
เดี๋ยว
แต่ว่านักร้องฟังทางซ้ายนี่มีแต่ผู้เสียงน้อยๆฮ้องๆเด้ถ้าฟังได้เสียงคล้ายๆกันเด้15ปีกันก็ร้องขึ้นซั่นได้แม่น
โอ้
ครับ เอาเพลงคันแม่นร้องได้คันขอฟังเพลงนั้นเด้อจารย์
เอาที่ถนัด
เนาะเอาที่ถนัดนั่นล่ะเด้อ เอา สบายดี
เดี๋ยว
มาพี่
สบายให้ครูอันห้อง
ฮะ
มีหอนักร้องต่างประเทศ
อันนี้ห้องซวยเอากระเพลงอันนั้นนี่ อันเสียงขวางเนี่ยนั่นละ อันเว้าทักทาย นั่นละนั่นละ
บ่ขึ้นบ่เป็นก่อนนี่ จะต้องขึ้นให้ก่อนขึ้นมัน
บ่เคยลำบ่เคยลำเสียงกันเดียวเนี่ย
ค่ายกดดันจักหน่อย
เอาเหล้ามาซอย เอา
เลย
ใจนะ
ไอ้แนะนำตัวเองเนี่ย
โดยสบายดีชื่อพรสุขเนาะ เป็นคนหลวงพระบาง พอดีมาทางนี้ก็เลยว่ามาขออยู่กับเพิ่นเจ้า
อายุจักปีละลูก
30เจ้า30 ปี จบอันบริหารอยู่ฝั่งลาวพุ่นแหละจบป.ตรีเจ้า <laughs> โดย
พอดีละมาเผยแพร่วัฒนธรรม
ไม่ไปโดนไป
หากมา ประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่ง
มารอบก่อนเจอโควิดก็เลยเล่าก็เลยแตกแตนเลี่ยนบางไปทางคุณ
มารอบหนึ่งแล้วพอดีมาแล้วเจอโควิดก็เลยว่า โดยนั่นแหละ <laughs> ก็เลยว่ากลับไปก่อนแล้วก็กลับคืนมาอีก
บ่ต้องกลับดอกอยู่เมืองไทยนี่ล่ะ
โดย
กันละไทยลาวแต่ก่อนก็เป็นอัน อีหยังก่อนประเทศหยังก่อนก่อน
ไทยกับลาวมันก็พี่น้อง
สยามเมืองยิ้มนำกันตะกี้เป็นสยามมาเดียวกัน
หลวงพระบางก็ขึ้นก็ไทยล่ะ
ครับ
นี่หมอลำเก่านี่
โดย
กระซับพี่กับน้องเนาะพี่อ้อ
สงครามฝรั่งเศส ขึ้นก็ไทยได้หลวงพระบางเขายึดเอาหลาย
โดย
นี่ผู้เก่าผู้เก่าแก่
ไอ้ว่าตั้งแต่กี้
เรียนป.ตรีพุ่นได้เรียนภาษาฝรั่งเศสนะแม่นบ่
บ่ได้เรียน
เรียนเพิ่ม
โดย
เขาบ่ได้บังคับคือสมัยตะกี้บ่
โดยมันแหละ
เพราะว่าเป็น
มีแต่เรียนพื้นฐานเลย
ไทยขึ้นให้เล่ามัน
เป็นเอกราชปี 18 เป็นว่าขันจำบ่ผิด 2518
ไผอีกผู้หนึ่งที่หมอแค้นมือที่เรียนนาฏศิลป์ได้กลับเป็นไหม
ครับ
วิไซ
กลับแล้วกลับแล้ว
วิไสอ๋อ
โดยโดย
วิไซนี่กับแม่อ้อยคุยกัน
อ๋อโดย
เป็นครูนะ
เป็นเพื่อนเฟซพี่อ้อ
เป็นครูสอนโรงเรียนนาฏศิลป์อยู่เวียงจันทน์ละเด้โดย
บอกแล้วบอกว่า
มีบ้างปดีบ้างประจำ
ได้มากินข้าวบ้านแม่อ้อว่ะสิ
โดย
เฮ้ยวิไซ
เดี๋ยวเราก็เห็นนี่แหละเพื่อนเราไปกัน
วิไซมากินข้าวอยู่นี่ดูคือหยังนี่ ตอนเรียนป.ตรีอ่ะ
โดย
มาลามาวันนี้หมอแค้นมาเอาใส่กันมานี่ไทยกับลาวลาวกับไทย
อันนี้มาจากไหน เมืองหมอแค้นมาจากบ้านเมืองนอกที่ไหนมาเนี่ย
อันหมอแค้นนั่นให้ผมตอบแทนเนาะเราเป่าแค้นเป็นอย่างเดียวบ่ค่อยเปลี่ยนมีแต่เป่ากับกินอย่างเดียว อัน ว่าบ่เลยซื้อดอกเพิ่นนี่อายุ17 ปี อัน อยู่ อำเภอกุมภาวะปี
อุดร
บ้านเกิดกุมภาวะปีโรงน้ำตาล มาอยู่น้ำหลวงพ่อได้กี่กับเป็นหุ่นเพี้ยวๆนี่จังซี่ล่ะมานี่ประมาณ 3-4 เดือนกับพี่ขึ้นพี่ขึ้นเพราะว่าแนวกินอะไรดีก็ขอไปท่านวัดเนาะ
หลวงพี่เลี้ยงไอ้หลวงพ่อเลี้ยงดี
ครับหลวงพ่อเลี้ยงดีครับกินข้าวก้นบาตรแม่เนาะพี่ขึ้นพี่ขึ้นเฮ็ดจังไดเอาก็ยังว่าปีหน้าสิยังสิไปจนจูมใส่เกียนอยู่กันไปเซ่อยู่ผมอยากอยู่ แต่ว่าใจเอาอายุ17 ปียังสิบ่ค่อยมีก็เลยส่งเสริมอนุรักษ์ไว้ครับ
กับวุฒิพงษ์ผู้ใดเป็นไผ
อันวุฒิพงษ์นั่นเพิ่นนั่นเป็นอ้ายเนี่ยอายุอ้ายอายุแล้วก็อ้ายความหนักครับอ้ายความหนักแต่ว่าเกิดสิตามกันไปล่ะฮอดหมอลำไปได้เลย เอาใส่จังหวะใส่จังหวะยาวเนาะเจ้าบ่ต้องเร็วเด้อบ่ต้องเร็ว
เป็นไงวะ
ไม่ได้หลายประเทศแล้ว
เสียงขวางเป็นแดนวิมานหนาวกายสถานหนาวสั่นสะเทือน ผู้จม เป็นวงแสงเดือน ผู้จม เป็นวงแสงเดือนเมฆน้อยลอยเลือนยามเมื่อคืนวันเพ็ญ หมู่นางนาคน้อยวาลีลอยตามนาทีเป็นราศีสวยเด่น น้ำงิ้วไหลลินบ่เว้น น้ำงิ้วไหลลินบ่เว้น แต่คำแลเห็นกล่าวเมื่อเย็นล่องลอย โอ้เสียงพวงนี้เอ๋ยก่อนนี้บ่เคยเห็นเจ้างามงับย้อย เดี๋ยวนี้ธรรมศาสตร์จอมดอย เดี๋ยวนี้ธรรมศาสตร์จอมดอยเสาคำยังคอยผู้จ้องลอยน้ำตะการ ให้ มิ่งควันเสียงขวงสายลมไหลลว ง อายสุดห่วงเมื่อฝัน ภูเพียงเป็นลอนกายกัน ภูเพียงเป็นลอนกายกัน ให้อายสุขสันต์กับความงามเสียงขวาง
ซ้ำอีกซ้ำอีก
มาคนงามแต่ว่า โอ้เสียงขวางมีเอ๋ยก่อนนี้บ่เคยเห็นเจ้างามหยาบย้อย เดี๋ยวนี้ธรรมศาสตร์จอมดอย เดี๋ยวนี้ธรรมศาสตร์จอมดอย เสาคำนางคอย ผู้จ้องลอยงามตาการ ไหหินมิ่งขวัญเสียงขวาง สายลมไหลลวง อายสุดห่วงเมื่อฝัน ภูเพียงเป็นลอนกายกัน ภูเพียงเป็นลอนกายกัน ให้อายสุขสันต์กับความงามเสียงขวาง
ถือว่าเขาเป็นหมู่ในวงหัน บ่ได้
เรื่องใจต่ออ่ะให้แม่ทำต่อ
สู้ๆนะคะขอบคุณแหละสำหรับแฟนเพจนะคะค่ะจากลูกไซลาจากสปปลาวจากค่ะโดยค่ะ
ขอบคุณเด้อครับขอบใจ
ซื้อเท้าหยังก่อเท้าหยัง
มวลค่ะ
โดย
ก่อ
เท้ายังกระ
พรสุข
พรสุขค่ะ
โดย
พรสุขก็วันแต่
จ้าเท้าพรสุข
เกิดวันศุกร์ก็เลยว่าแม่เลยซื้อพรสุข
วันศุกร์ พรสุขเกิดวันศุกร์แม่ได้ใส่สื่อพรสุข
ผู้หญิง
โดย
ซื้อมีความหมายซื้อมวลซื้อ
เขาใส่
ค่ะ
มวล
ผู้หญิงเขาใส่หยังแหละ ผู้หญิงกันคำนำหน้า
ใจนำหนานาง
นางสิ
นาง
นางเบิด
นางกัน 60,000
มีเมียมีลูกเด็กน้อยตั้งแต่เกิดจนฮอดเฒ่าก็ใช้นาง
เออ
เอาใส่
อย่างเดียวเลยโดยนางอย่างเดียวเลย
บ่มีนางสอ
บ่มีนางสาว
แต่ผู้ชายนี่เท้านั้นเท้านี้
แมนผู้ชายใช้เท้าเลย
บ่มีการเปลี่ยนเลยแมันบ่
บ่มีการ
แมน
โอ
เปลี่ยน้ผู้ชายในเท้านั่นเท้านี่ไม่ยิ่งนางนางอย่างเดียวค่ะก็ดีใจนะคะได้ลูกชายทางสปปลาวนะคะ
แมน โดย
มาแสดงให้ชาวเวียดนะคะฝากได้เด้อฝากลูกฝากเต่านะคะจากอีเมนวันนางจากชินกรนะคะ
ไปเลยครับสวัสดีครับ